บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าต้นกำเนิดนะครับนี่คือหมอขวัญของเรานะฮะต้องจองคพลเลยนะครับใน่วงนี้นะฮะยัจะบอกว่าแต่ละภูมิภาคนะคะก็จะมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งศาสตร์และหนึ่งศิลป์ของภาากลางใช่ค,ค่ะวันนี้จะให้กินฟ้าโชว์หมอขวัญซีกาสัานาสักหน่อยพอเป็นน้ำจิ้มนะฮะเชิญเลยครับน้องฟ้าครับ 哇 <laughs> นี่น้องฟ้าขามีหมอขวัญมาเหมือนกันครับเสียงดีมากที่เขาจะมาสอนต่อยอดให้หนูตรงนี้ได้อีกออย่าบกนะเสียบูต้องกับหมอขวัญของเราในช่วงนี้นะครับมาเลยจ้านี่หมอขวัญมาแล้วครับอันนี้คนที่จะมาสอนเราวันนี้นะครับเจะบอกความเรื่องอะไรบ้างเนาะตายเธอไปนโกงบอกรูปบอกรูกหมอขวัญตีหมอขวัญขวัญทำไมใช่เป็นขวัญจะมาขึ้นเขาล่างเลยขา หมอขวัญนะครับอันนี้เขามีความสามารถจริงๆเสียงดีร่วมทุ่นไปหาที่มีสแกนเลยค่ะเออข่าวจะไม่พูดยังหาข่าวมีเอ้าโงมากโตคณิสสอนมีสแกนระเบียบว่าตดีนี่ พี่ฟ้าขาเป็นคนที่เสียงดีมากเรื่องของการแหล่เลยที่สุดโฉมพี่เสียงพันโชว์ลูกค <c oughs> าดูนาเวลาเราขึ้นเสียงเวลาใช่ไหมโอ้น่าสับนะพี่ลองขึ้นสิอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมอันเดอรจอห์นพิจงห์อะพี่ฟ้าลองขึ้นแบบพี่โจ๊กสิคะ่ะอ๋ออ๋อไม่พี่โอ้ <c oughs> สีกาพงต่างไหร่ล่อาเี้ยงเดอน่ปัาโทษมอันพ่อไปพกตู้คาบาวครับน่ขวนหายดขอตอนเออึ้งเออ้งเออ้งออ้งใช่ไหมช่ไหมถูกไหมไม่ได้ไม่องไี่สาไม่่้มันต้องยังไงเออนึก้ากินกือกินก้ ลูกพี่เศษโอเคเอาลูกขออิ่งฟักประทะลูกขอโจ๊กเอาลองดู<า>อลองฟักก่อนกินก้อกินก้อกินก้อ ตีเป็นยังลูกแล้วตีไปอะไรคะขีไม่ได้เลยแม่จะเป็โทษนักดนตีค่ะโทษเสียงมึงนะคะนักเลงประสิทไงเขาเขาบอกว่าอีเพนย่อฝังเลยนักร้องบรรนอกขึ้นที่ฟ้าฟังโอ้แต่กีกากีคือยังบาร์รอจิตใจเล่านักร้องบรรนอเมืองสุริโย ชอบในความสู้ชีวิตโอเคขอบคุณสม,มงมากรขอบคุณ <มา S 2> ทุกคน่ลงจง่งนี้เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีเจอกันอบอกพี่ฟ้าพี่ฟ้า ชีวิตหนูเปลี่ยนแล้วเมืมออ่อวานชีวิตเปลี่ยนเลยตั้งแต่กรุงเทพมหาคนครไปเขาบอกวันนี้ตอนหนูเต้นคนหยิบวิดีโอขึ้นมาถ่ายหนูเต็มเลยใช่ขอบคุณจริงๆแฟนๆช่วยไปอ่าแชร์จนว่ากลายเป็นไวรัลในในโซเชียลนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับน้องๆไม่ว่าจะเป็นศิลปินตัวหลักหรือว่าเป็นน้องๆเดนเซอร์นะคะอยากจะขอกําลังใจจากพ่อแม่พี่น้องที่เป็น f c เป็นแฟนคลับนางงามช่วยกันผลักดันน้องๆอาจจะอยู่ในจุดเล็กๆแต่คนละหนึ่งเสีย คนละหนึ่งกำลังใจน้องอาจจะไปถึงเส้นชัยก็ได <ป S 1> ้ฟแฟแกคือกระบอกเสียงที่สำคัญห <ปะ S 2> บเสียงนตื่นนะครับ